สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาให้อาหารไก่งวงไก่บ้านไก่ต๊อกนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ แสงแดดอุ่นๆนะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะครับ ก็ ทำให้ชมกันนะครับ สำหรับไก่นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะออกไปหากินแล้วนะครับ บินข้ามรั้วไปหากินแล้วนะครับ ก็จะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเหลือที่ ส่วนหนึ่งนะครับก็จะ เหลืออยู่ที่ รังเนี่ยครับ ก็จะกกไข่ก็ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับไก่บ้านนะครับ ตอนนี้ข้างนอกก็จะเป็นไก่งวงไก่ต๊อกนะครับ แล้วก็ไก่บ้านบางส่วนนะครับ ไก่งวงตอนนี้นะครับ ไก่งวงรุ่น3 เดือน 4 เดือนนะครับ ก็มีแบ่งปันนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ 20-30 ตัวนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0611369939 นะครับ ไก่ต๊อกนี้ยังไม่ไข่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ไก่ต๊อกก็มีสีม่วงนะครับ ตัวเมียสีม่วงตัวผู้สีเทาลาเวนเดอร์นะครับ ให้ดูกันนะครับ ก็ นี่ครับ ตอนนี้ลูกไก่บ้านก็ทยอยจัดส่งให้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับ ไก่งวงก็จะมีรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ อ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ ท่านใดสนใจนำไปเลี้ยงที่บ้านสวนหรือรีสอร์ทอย่างนี้นะครับ ก็ มี ให้ มีแบ่งปันให้นำไปเลี้ยงนะครับ ให้ดูกัน ก็การให้อาหารก็ง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติว่ามีรางอาหารก็ใส่รางอาหารก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใส่เป็นกระสอบหรืออะไรวัสดุอะไรก็ได้ที่สามารถรองให้เขากินอาหารได้นะครับ ก็ นะครับ ของผมมีสังกะสีแต่สังกะสีที่จริงไม่ควรเอามาใส่นะครับ เพราะอันตรายนะครับ นี่ครับ อาหารก็จะเป็นพวกรำข้าวปลายข้าว แล้วก็ หญ้าหวานอิสราเอลสับนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับสำหรับแม่ไก่บ้านก็สวยๆนะครับ ตอนนี้ รุ่นนี้กำลังไข่นะครับ แล้วก็บางส่วนที่กกไข่อยู่ก็อยู่ในเล้านะครับ อยู่ในรังนะครับ ไม่ออกมากินอาหาร นะครับ ก็มีไก่งวงนะครับ ครับท่านใดสนใจ นะครับ ไก่นกแดงสีทองทองนะครับ ก็มีแบ่งปันนะครับ นะครับ ก็ เฮ้ย นี่ครับ ก็มีจิกตีลูกนะครับ จิกตีเด็กๆนะครับ หันมานิดเดียวนะครับ ตีไก่งวงเล็กนะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ บรรยากาศยามเช้า การให้อาหารแบบลดต้นทุนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ